ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็จะมี โยมมารักษาศีลอุโบสถนะ ถ้า 30-40 ปีที่แล้วนี่ก็จะนะพอถึงวันพระทีนะ ชาวไร่ชาวนาก็จะหยุดงานกันแล้วก็ ไปทำบุญที่วัดนะจะงดเว้นจากการ ฆ่าสัตว์อะไรพวกนี้นะ เป็นวันพบปะสังสรรค์กัน นะที่พบปะสังสรรค์ก็คือวัดสมัยก่อน นะ เดี๋ยวนี้ค่านิยมของสังคมมันก็เปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวนี้ที่พบปะสังสรรค์ก็เป็น ที่อื่นที่ไม่ใช่วัดไปแล้วตอนนี้ วัดกลายเป็นที่อยู่ของพวกคล่ำคลึงมงาย ความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ก็เป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า นะวันพระทีโยมก็มารักษาศีลอุโบสถกันทีหนึ่ง นะ หรืออย่างน้อยก็ รักษาศีลห้าไว้ก็ยังดีนะ ว่าคนเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งศีลห้าก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง นะ นี่เราก็มองข้าม นะสิ่งที่คนโบราณยึดถือกันมานะเราสังเกตดูแล้วกันว่า นะพุทธศาสนาเนี่ย นะ ถูกทำลายได้ง่ายกว่าศาสนาอื่นๆตั้งแต่ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนา นะ บางศาสนานี่ต่อให้เป็นประเทศคอมมิวนิสต์เขาก็ยังรักษาเขาอยู่ได้ นะ แต่พุทธศาสนานี่ไม่เหลือเลย นะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ให้อิสระกับ ศาสนิกชนนะ ให้อิสระยังไงก็คือ เราจะปฏิบัติในรูปแบบที่เหมาะสมกับเรา นะ อย่างเช่นผู้ที่ปรารถนามรรคผลนิพพานก็เจริญมรรคแปดอย่างนี้นะ ผู้ปรารถนาบุญอื่นๆก็ นะเจริญมรรคที่มันอ่อนไปกว่านั้นอย่างเช่นเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ10นะเรื่องของ กุศลกรรมบท10อะไรพวกนี้ ที่จริงแล้วก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า ยิ่งหย่อนกว่ากัน ในเรื่องของ ศีลของภาวนาแค่นั้นเอง นะอย่างเช่นเรื่องของบุญกิริยาวัตถุก็เน้นหนักไปที่เรื่องของ นะการให้ทาน นะ กุศลกรรมบทก็เน้นหนักไปที่เรื่องของการรักษาศีลอย่างนี้เป็นต้น นะแต่ศีลในระดับที่ลึกกว่าศีลห้าหน่อย นะ ยังไม่ต้องอะไรมากเรามารักษาศีลอุโบสถกันนะวันพระเนี่ยนะ ศีลอุโบสถก็ นะที่ท่านเน้นก็คือเรื่องของอพรหมจริยา ไม่ประพฤติผิด พรหมจรรย์เนี่ยนะ การคำว่าไม่ประพฤติผิดพรหมจรรย์ก็คือ เว้นจากเรื่องของ กาม นะชั่วคราวนะ เพียงแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้าพ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งไปแล้วนะก็ไปรักษาศีลห้าตามปกติเพราะเวลาสมาทาน นะเราก็สมาทานแค่นั้นนะอย่างเช่นศีลห้านี่ แยกเป็นข้อๆไปนะวิสุงวิสุงนะแยกกันนะมันแปลว่าอย่างนั้น นะรักขณัตถายะนะเพื่อประโยชน์แก่การรักษาเป็นข้อๆนี่นะเพราะฉะนั้นศีลห้านี่ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง ก็ขาดเฉพาะข้อนั้นนะ ข้ออื่นไม่ขาดนะแต่ถ้าศีลแปดหรือศีลอุโบสถเนี่ยขาดข้อเดียวก็ถือว่าขาดทั้งหมด นะเพราะว่าไม่ได้รักษาแยกกัน โยมที่มารักษาศีลแปดก็ดีแม่ชีที่รักษาศีลแปดก็ดีนะ ถ้าไปทำผิดศีลข้อหนึ่งเข้า ข้อใดข้อหนึ่งเข้ามันก็ขาดทั้งหมดแค่นั้นเอง นะ โดยเฉพาะศีลนี่มันเรื่องของ นะ ไม่ใช่เรื่องของแค่รักษากายกับวาจาเนี่ยอย่างที่เรา เคยได้ยินได้ฟังกันมานะศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยเนี่ยนะ ที่ท่องสอบกันมาเนี่ย ในระดับนักธรรมตรีหรือธรรมศึกษาเนี่ย นะแต่ที่ศีลแต่จริงแล้วศีลนี่มันเริ่มมาจากการมีสติสัมปชัญญะนั่นแหละ นะถ้าขาดสติเมื่อไหร่ศีลก็ขาดเมื่อนั้นนะไม่เหลือ นะ อย่างเช่นยุงกัดนี่นะ พอรู้สึกคันก็ตบเพี้ยไปแล้วนะเรียบร้อยแล้ว นะศีลทั้ง8ข้อไม่เหลือแล้ว นะ บางคนบอกว่าเอาไม่ได้มีเจตนาไงมันคุ้นชิน มันเคยพอมันคันก็ตบแค่นั้นเอง นะแต่จริงแล้วจะบอกว่าไม่มีเจตนาเลยก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเจตนาเจตสิก ประกอบกับจิต ทุกดวงทั้งกุศลและอกุศล นะ อาจจะไม่มีกำลังมาก นะไม่ได้ตั้งใจจะตบจริงๆหรอกแต่ว่ามันเผลอ นะ คนอาจจะมองว่าถ้าอย่างเงี้ยศีลไม่ขาดนะถ้าเราวิเคราะห์ตามหลัก นะ ของวินัยก็จะบอกว่าหนึ่งสัตว์นั้น มีชีวิตสองรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตสามมีจิตคิดจะฆ่าสี่มีความพยายามฆ่าห้าสัตว์นั้นตายลงด้วยความพยายามนั้นอย่างเงี้ยนะ อันนี้ถ้ามองในมุมของ วินัยแต่ถ้ามองในมุมของธรรม ธรรมะและวินัยเนี่ยนะ ยังไงมันก็มีเจตนาซ่อนอยู่ในนั้นอยู่ดี นะและเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรม นะแต่ทีนี้ไอ้ตัว นะเจตนาเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่ามันมีกำลังมากหรือน้อย นะท่านมีกำลังมาก นะตัวผลแห่งกรรมมันก็มีกำลังมากไปด้วย นะท่านมีกำลังน้อยผลแห่งกรรมก็น้อยไปด้วยอันนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้ นะ มันพอคันที่แขนปุ๊บมีสติสัมปชัญญะรู้สึก นะรู้ว่ากำลังคันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รู้แล้วยุงกำลังกัดนะทำไงศีลถึงจะไม่ขาดเอาเช่นเป่ามันออกไปอย่างเงี้ยนะ ปัดมันออกไปไม่ให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้แปลว่ามันมีสติสัมปชัญญะเข้ามาร่วมด้วยแล้ว นะเจตนานั้นก็เป็นเจตนาในฝ่ายกุศลละ นะเพราะฉะนั้นศีลมันจึงเป็นเรื่องของที่เริ่มมาจากใจนะ ไม่ใช่รักษาแค่กายและวาจา นะใจก็ต้องรักษาด้วยนะศีลมันถึงจะสมบูรณ์ได้ นะ เราสังเกตดูแล้วกันเวลา นะเรามารักษาศีลมาอยู่วัดมาประพฤติปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ นะเรามักจะหลบเลี่ยงบาลีมันเถอะ นะ หรือไม่ก็บางคนพอเผลอทำผิดไปแล้วกลับไปทุกข์จมอยู่ความทุกข์นั้น นะ จิตใจเศร้าหมองนะแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเนี่ยมักจะเป็นกัน เผลอไปตบยุงเอาไปเหยียบมดตายซะแล้วไปเหยียบหอยทากตายซะแล้วศีลฉันขาดหรือเปล่าแล้วก็ไป เศร้าหมองกังวล คือตัวกรรมเองเนี่ยถ้าเจตนาไม่แรงเนี่ยมันก็เป็นเพียงตัวกตัตตากรรมกรรมที่สักแต่ว่าทำ ถามว่ามีผลไหมยังไงมันก็มี นะยังไงก็มีบางทีเราไปประสบอุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆเดินไปเตะหินเล็บหลุดเงี้ยนะ กิ่งไม้ร่วงใส่หัวอะไรเงี้ย นะ เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆซึ่ง นะ วิบากกรรมเขาส่งผลอยู่นะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราจะเผลอไปเตะขอบโต๊ะขอบเตียงมั่งอะไรเงี้ยนะ แต่บางทีมันไม่ธรรมดาหรอกนะมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมที่มันส่งผล นะ รวมถึงวิบากกรรมในฝ่ายกุศลด้วยนะที่ส่งผล เป็นความสุขนะแทนที่จะนะ ต้องประสบอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างฉิวเฉียดอะไรเงี้ยนะเราคงเคยเห็นภาพอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของ นะ ศีล นั้นศีลเองเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับจิตทั้งหมดนั่นแหละอย่างเช่น นะมีเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ย นะมันมีตัว สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ เจตสิกนะเป็นตัวเจตสิกที่เข้าร่วมด้วย นะอันนี้เป็นเรื่องของใจนะเพราะว่าเจตสิกเอง นะทำงานพร้อมกับจิตนะ ไอ้เจตสิกกับจิตเนี่ยเวลาเขาเรียกรวมๆกันในภาษาไทยเขาเรียกว่าใจนั่นแหละ นะแปลว่ามันทำงานแล้วเพราะว่าไอ้ตัวใจหรือตัวจิตจริงๆเนี่ย มันมีแค่หน้าที่รู้อารมณ์แค่นั้นเอง นะไม่ได้มีหน้าที่อย่างอื่น นะหน้าที่รู้อารมณ์เจตสิกเป็นตัวที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นกุศลหรืออกุศลอีกทีหนึ่ง นะอันนี้ให้ไปสังเกตดู มันทุกครั้งที่มันขาดสติเมื่อไหร่มันก็จะเผลอไปทำผิดศีล ได้โดยง่ายหรือเผลอไปคิด อะไรที่มันไม่ดี คิดพยาบาทเบียดเบียนเขาคิดที่จะโลภอยากได้ของเขาอะไรเงี้ยนะ เพราะความพยาบาทเบียดเบียนหรือความโลภนี่แหละมันก็ส่งผลต่อไปสู่ ทางกายกรรมวจีกรรม นะ พฤติกรรมทั้งหลายของมนุษย์เนี่ยมันเกิดจาก หนึ่งก็คือความคุ้นชินที่เรียกว่าสัญชาตญาณ ที่จะแสวงหาอาหารที่จะเอาตัวรอดอะไรก็แล้วแต่ อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือต้องการที่ให้ตัวเอง ปลอดภัยแค่นั้นเอง อย่างเช่นความกลัวอย่างเงี้ยนะมันทำให้ เราปลอดภัยจนถึงวันเนี้ยนะทำให้มนุษย์ยังไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกนะ จะบอกว่าดีก็ดีจะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะเพราะความกลัวก็เป็นโทสะอย่างหนึ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง นะในขณะเดียวกันก็ทำให้เรามีความระมัดระวัง ความสงสัยเนี่ยนะเป็นฝ่ายอกุศลนะวิจิกิจฉา แต่เพราะความสงสัยนี่แหละทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการ นะโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเกิดขึ้น เพราะความสงสัยของคนนี่แหละเอ๊ะมันทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม นะมันทำให้ ส่งผล ที่มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิตมนุษย์ได้ไหมอะไรเงี้ยนะ ส่งผลที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้ไหมอะไรเงี้ยก็ นะไปศึกษาค้นคว้าสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมา เยอะแยะไปหมดนะ เยอะแยะจนบางทีมันรกรุงรังไปหมดตอนนี้ นะจะทำอะไรก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือหมดแล้วตอนนี้นะต่อไปคงจะมี AI เข้ามาช่วยทำทุกอย่าง กวาดบ้านถูบ้านล้างจานอะไรเงี้ยหุงข้าว นะต่อไปคงเป็นอย่างนั้น นะมันเกิดมาจากความสงสัยของคน นะความกลัวของคนนะกลัวจะลำบากกลัวตายสารพัด นะอันนี้คือเรื่องที่ มันมาจากสัญชาตญาณส่วนหนึ่งมาจาก นะความกลัวของมนุษย์ส่วนหนึ่ง นะกลัวจะไม่สะดวกสบายอย่างนี้เป็นต้น นะ แต่บอกว่าดีมันก็ดีแต่ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีนะ อย่างเช่นความวิตกกังวลเนี่ย นะ หรือโทสะน้อยๆอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ เวลามันเกิดมันก็กระตุ้นให้เรามีความขยันหมั่นเพียร เอาชนะตัวเองพยายามที่จะแข่งขันกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะถ้าไม่มีเอาซะเลยมันก็ไม่อยากจะทำอะไรบางทีเป็นอย่างนั้น นะ แต่ว่าถ้าเราดูในทางพุทธศาสนาก็ต้องดูว่าเราทำ ด้วยอำนาจของจิตแบบไหนถ้าจิตเป็นอกุศลถ้าส่วนมากเลยที่จะเป็นตัว ขับเคลื่อนชีวิตของเราเนี่ยนะ ที่ทำงานทุกวันนี้ก็ทำด้วยความโลภ นะทำด้วยความโกรธอยากจะเอาชนะค้านคนอื่นอยู่ตลอดเวลามันก็ทุกข์แค่นั้น จิตมันก็เครียดได้ง่าย นะแต่ถ้าเกิดว่าทำเพราะอยากจะเอาชนะตัวเองเนี่ยนะ เราน่าจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะ ทางโลกทางธรรมอย่างเช่นนะครับ ทำไมราคะมันครอบงำจิตบ่อยโทสะมันครอบงำจิตบ่อยก็พยายามฝึกตัวเอง นะฝึกรู้เท่าทันนะเอาชนะตัวเองทุกวันนะถ้าอย่างนี้เป็นเรื่องดีไหม แต่ถ้าเกิดจะเอาชนะคนอื่นนะเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นะ ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วนะก็อยู่ที่ว่าเราใช้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตของเรานะ อยู่ที่เราเลือกแล้ว นะทีนี้คนที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยเรื่องของ โลภะโทสะโมหะอยู่เสมอโดยเฉพาะไอ้สิ่งแวดล้อมที่มันช่วยให้เราขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้จริงๆนะตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นการตลาด นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไร นะที่กระตุ้นให้เราอยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็น เขาแข่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยอยากให้ลูกเรา สอบได้คะแนนดีๆนะอยากจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ นะเพื่อที่ได้ไปคุยอวดคนอื่นเขาได้อย่างเงี้ยนะ นะ เพื่อที่ป้าข้างบ้านจะได้ยกย่องสรรเสริญอะไร นะที่เราเห็นกันอยู่เยอะแยะตอนนี้ก็กลายเป็นความทุกข์ความเครียดทั้ง ตัวเราเองทั้งตัวลูกอะไรอย่างเงี้ย นะถ้ามันขับเคลื่อนด้วยแบบนี้ก็แปลว่ามันจะทำให้ชีวิตเรา นะมันจมอยู่กับความทุกข์นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะมันเป็นเรื่องของใจโดยตรงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานเรื่องของศีล เรื่องของภาวนาเนี่ยมันก็เริ่มมาจากใจนี่แหละคือตัวจิตและเจตสิกที่มันทำงานอยู่ นะเพราะฉะนั้นการที่เราเฝ้าสังเกตดูตัวเองมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยมันจะทำให้ ทุกการกระทำของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของกุศล เป็นอย่างน้อยนะฮะหรือแม้กระทั่งเหนือกุศลไปเลยยิ่งดีนะ อย่างน้อยทุกการกระทำเป็นกุศลเพราะอะไรเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ย แม้ กายกรรมภายนอกเนี่ยอาจจะดูเป็นกุศลแต่ข้างในมันไม่เป็นกุศลก็มี นะ เช่นนั่งสมาธิอยู่ก็ หลับหลับตื่นตื่นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ นั่งฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญอะไรก็แล้วแต่ นะนั่งสวดมนต์อยู่ก็พุ่งไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะแม้ว่า กิจกรรมนั้นจะเป็นกุศลแต่ว่าตัวจิตเองเนี่ยกลับไม่เป็นกุศลสักเท่าไหร่อย่างนี้นะ ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะสังเกตนะ มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้น นะแต่ถ้าเกิดว่า มีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ย ศีลมันก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะ รักษาจิตได้อย่างเดียวในอย่างอื่นมันก็ดีไปด้วย นะ ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะนะศีลแม้พยายามจะรักษาขนาดไหนมันก็ไม่บริสุทธิ์นะแม้ว่าศีลภายนอกจะบริสุทธิ์แต่ว่า มันกลายเป็นทำด้วยความทุกข์อย่างเช่นวิตกกังวลวันนี้รักษาศีลทำอะไรไม่ได้ จะพูดจะคุยอะไรกับใครก็เครียดไปหมดเอ๊ะมันจะนะเป็นการโกหกไหม พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไหมอะไรเงี้ย นะ กลัวไปหมดนี่พอรักษาศีลขึ้นมานะอันนี้ก็กลายเป็นว่าพอยิ่งทำยิ่งเครียดนี่ นะศีลนั้นกลายเป็นอกุศลขึ้นมาก็มีนะเป็น นะไม่ได้ทำด้วยสัมมาทิฏฐินะนี่เขาเรียกว่าทำด้วยความไม่เข้าใจ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าจิตมันมีความเมตตาอยู่ภายในเนี่ยการฆ่าสัตว์ก็ไม่เกิดขึ้นนะสังเกตดูไหม นะถ้าจิตมันมีความ กรุณาต่อผู้อื่นการลักทรัพย์การโกหกหลอกลวงคนอื่นการเบียดเบียนคนอื่นเขา โดยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คนอื่นเขาลำบากเดือดร้อนเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้น นะ แม้อาจจะไม่ได้ทำโดยตรงหรอกนะแต่ว่ามันทำให้คนอื่นเขาเสียทรัพย์สิน นะ แน่นอนนะมันก็ส่งผลมาที่ตัวเราด้วย นะอย่างเช่นการประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ย นะถ้ามีสติสัมปชัญญะรู้ทันความคิดของตัวเองที่มันปรุงแต่งเรื่องของราคะขึ้นมานะ มันก็ทำผิดไม่ได้มันก็กลายเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมานะคือการที่จะพูดเท็จ นะ ถ้ามีสติรู้ทันอยู่นะ ไอ้ตัวโลภะที่มันกระตุ้นให้เกิดการพูดเท็จหรือโทสะที่เกิดกระตุ้นให้เกิดการพูดเท็จมันก็ทำงานไม่ได้ นะพูดส่อเสียดนี่แน่นอนมาจากโทสะพูดคำหยาบนี่โทสะ นะยกเว้นพูดกับเพื่อนกับฝูงนะ หยาบคายอะไรนะอันนั้นเป็นเรื่องของคุณภาพของจิตเลยนะ จิตมันหยาบหรือไม่หยาบถ้าจิตมันหยาบไปด้วยแล้วก็พูดจาหยาบคายออกมาเนี่ยก็แปลว่าโทสะมันกระตุ้นอยู่ นะพูดเพ้อเจ้อนี่ก็แปลว่าไอ้ตัวโมหะครอบงำอยู่ นะแค่นั้นเองเห็นไหมอันนี้มันเรื่องของจิตทั้งหมดเลย นะ การ ดื่มสุราเมรัยอย่างเงี้ยการเสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย นะมันก็เกิดจากอะไรเกิดจากโมหะที่มันครอบงำอยู่ เกิดจากโลภะที่มันอยากจะเรียนจะรู้อยากจะลอง หรือเพราะว่ามันเสพติด นะทางสมองอยู่แล้วนะถ้าไม่ได้เสพแล้วมันจะตายเงี้ยนะไม่ได้เสพแล้วมันไม่มีความสุขเงี้ย นะก็กลายเป็นเรื่องของ นะโลภะมั่งเรื่องของโมหะมั่งที่ครอบงำจิตของเราอยู่นะ ฉะนั้นใครรักษาศีลอุโบสถก็จะเพิ่มขึ้นมานะ เป็นจากการ รับประทานอาหารในเวลาวิกาลร้องรำขับร้องประโคมดนตรีแต่งเนื้อแต่งตัว นะนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ 3-4 ข้อหลังก็กลายเป็นไปช่วยเสริมข้อ อพรหมจริยา นะคือการทำให้เรา ปลีกตัวออกจาก กาม เหมือนยกไม้ สดที่มันลอยแช่น้ำอยู่เนี่ยยกมันขึ้นมา อย่างที่พระเจ้าเปรียบเทียบไว้นะขึ้นมาฝั่งตากให้มันแห้ง จะไปก่อไฟมันก็ติดได้ง่าย นะ เหมือนกันก็ปลีกตัวมาจากกามบ้างนะพองดอาหารเมื่อเย็น ไอ้เรื่องที่จิตจะไปปรุงแต่งราคะก็น้อยลงเพราะท้องมันหิว นะ พอไม่ได้เพลิดเพลินสนุกสนานกับเรื่องของความบันเทิงทั้งหลายการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเงี้ย ไม่ได้กินอิ่มนอนอุ่นซะจนเกินไปเนี่ยนะราคะก็เกิดได้น้อย นะแต่ถ้าขาดมากเกินไป นะโทสะก็เกิดได้มันก็ต้องปรับให้พอดีกับตัวเอง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการ พอเรามาอยู่วัดกันจริงๆเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเอ้า ทานสองมื้อหรือทานมื้อเดียวเอ๊ะมันก็อยู่ได้นอนอยู่กับ เสื่อ ไอ้ที่นอนบางๆที่เรานอนกันอยู่เอ๊ะมันก็อยู่ได้ มันไม่เห็นจะต้องมีอะไร สะดวกสบายเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะมันก็อยู่ได้ นะ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะปรับ นะ อยู่ที่เราจะฝึกตัวเองถ้าเราไม่ยอมฝึกตัวเองก็ไม่มีอะไรไม่มีความหมายอะไรจะอยู่วัดอยู่บ้านมีค่าเท่ากัน นะ หลงเหมือนกัน อันนี้ก็ลองไปดูเอานะในเรื่องของจิตโดยตรงนะ เดี๋ยวเรา